อัปเดตการเดินทางปั่นจักรยานไปแต่งงานวันที่ แปดสิบสี่ แบบเร่งด่วนนะครับ เนื่องจากว่าเราติดอยู่ที่ประเทศทาจิกสถานนะครับผมประมาณ สิบ วันนะครับ เนื่องจากเรารอวีซ่ามาตั้งแต่ประเทศคาบูที่อัฟกานิสถานนะครับทุกคนซึ่งมันแบบมันไม่ผ่านนะครับ แล้วก็มันเพิ่งจะมาผ่านแบบชั่วโมงสุดท้าย ในตอนที่ผมเนี่ยกำลังจะจองตั๋วเครื่องบินเพื่อจะข้ามประเทศอุซเบกไปแล้วนะครับทุกคนนึกว่ามันจะไม่ผ่านแล้วนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้คือติดติดอยู่ที่เมืองดูชานเบจะไปหน้าก็ไม่ได้จะถอยหลังก็ไม่ได้นะทุกคนก็ในที่สุดมันก็ผ่านครับเราก็เลยแบบต้องรีบเดินทางออกจากประเทศทาจิกนะครับ เพราะว่ามันกินเวลาเราที่นี่เนี่ยไปเยอะมากนะครับ วันนี้ก็เลยแบบจะเดินทางเอาจักรยานขึ้นแท็กซี่นะครับผมแล้วก็ไปที่ชายแดนของทาจิกนะครับ แล้วก็คาดว่าจะเดินทางเข้าประเทศทาอุซเบกพรุ่งนี้นะครับ ทุกคนก็รอติดตามเป็นกำลังใจในการเดินทางครับ แล้วก็เวลาเนี่ยตอนนี้ก็เหลือประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับผมกับอีก สี่ ประเทศที่ผมจะต้องข้ามนะครับ ก็หวังว่าเราจะไปทันนะครับ เราติดตามว่าเราจะทันกันยังไงนะครับ เราติดตามว่าผมจะไปยังไงให้ทันถึงตุรกีในเดือนประมาณแบบในช่วงปลายปลายสิงหานะทุกคนก็เราดูครับ